พาชมธุรกิจครอบครัวของต้นอาชว์ค่ะ เป็นข่าวฮือฮาอย่างมากเมื่อสาวแต้วได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการรีวิวบันเทิงว่าได้เลิกรากับหนุ่มต้นแล้ว โดยทั้งคู่ได้ปรับลดสถานะจากแฟนมาเป็นแค่เพื่อนกันได้กว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะ แต่ก็ยังคงเป็นคนที่หวังดีต่อกัน ส่วนอนาคตจะกลับมา return หรือไม่นั้นก็ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะได้ใช้เวลาการกระทำและความคิดมานานแล้วค่ะ สำหรับในเรื่องราวความรัก ต้นก็เคยพูดถึงแต้วว่า คบกันมาตั้งแต่ใส่คอซอง ขาสั้น สมัยเรียนมัธยม เขาเป็นเพื่อนน้องสาว เจอครั้งแรกก็ชอบเลย เพราะว่าเขาน่ารัก ตาก็โตๆ สเปคเลย จากนั้นทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า สิบสี่ ปี วันนี้เลยจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อคนนี้กันมากขึ้น สำหรับหนุ่มต้นอาร์ตไลสกุล ผู้ชายคนที่อบอุ่น หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้เขามีเสน่ห์และมีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วด้วยค่ะขณะที่ปัจจุบันก็ยังคงทำงานประจำควบคู่กับการเป็นดีเจ พร้อมทั้งดูแลธุรกิจของครอบครัวอีกด้วย ด้วยความที่หน้าตาก็ดูดีมาตั้งแต่วัยรุ่น ไม่ต้องแปลกใจแหละค่ะว่าหนุ่มต้นอาร์ตจะมีผลงานแสดงมาบ้าง อย่างภาพยนตร์เรื่องเขาชนไก่ จนหลังจากเรียนจบปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ โครงการรัสเซียศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต้นก็ได้บินไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษค่ะ และก็ได้กลับมาทำงานประจำทางด้าน marketing ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ขณะที่ปัจจุบันนอกจากงานประจำหนุ่มต้นยังแบ่งเวลามาให้กับแฟนคลับด้วยการจัดบทเพลงเพราะๆในรายการดีๆที่คลื่น หนึ่งร้อยสองจุดห้า ทั้งนี้นอกจากงานส่วนตัวหนุ่มต้นคนนี้เขาก็ช่างดูแลครอบครัว ดูแลกิจการช่วยครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ นั่นก็คือบริษัทสันติมิตรขนส่งจำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสัมปทานรถยนต์ประจำทาง และมีแบรนด์เครื่องดื่มนมโปรตีนเป็นของตัวเองอีกด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าหนุ่มต้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ